ด่วนกรมบัญชีกลางเตือน บัตรคนจนใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใครทำแบบนี้หมดสิทธิ์รับเงิน ระวังโดนตัดสิทธิ์ตลอดชีพ ไม่อยากโดนดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ กรมบัญชีกลางเตือน ผู้ได้รับสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าหลงเชื่อการเชิญชวนให้ยกเลิกสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่า กรมบัญชีกลางได้รับแจ้งว่า ขณะนี้มีผู้แอบอ้างและเชิญชวนให้ประชาชนที่ได้รับสิทธิตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มายกเลิกสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่กรมบัญชีกลางหรือสำนักงานคลังจังหวัด และผู้แอบอ้างจะโอนเงินให้ผู้มีสิทธิเพื่อเป็นการตอบแทนด้วยจำนวนเงินต่างๆตามที่ผู้แอบอ้างเชิญชวน ขอประชาชนผู้มีสิทธิอย่าหลงเชื่อ และขอให้ตรวจสอบข้อมูลที่ถูกต้องก่อนการตัดสินใจยกเลิกสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ หากผู้มีสิทธิทำการยกเลิกสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้ว จะไม่สามารถขอคืนสิทธิได้ ส่วนคนที่ได้รับสิทธิแล้ว กระทรวงการคลังโดยกรมบัญชีกลาง แจ้งสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านบัตรประจำตัวประชาชน ซึ่งผู้ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จภายในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา จะสามารถเริ่มใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรประจำตัวประชาชนได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป โดยมีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐดังนี้ หนึ่ง วงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน สอง วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน สาม วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือน สี่ มาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้า สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ห้า มาตรการบรรเทาภาระค่าน้ำประปา หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ